สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะมาปลูกหญ้าหวานอิสราเอลเด้อค่ะ หลังจากที่เราเพาะชำหญ้าหวานอิสราเอลไว้เนาะค่ะ เพิ่นปลงยอดขึ้นมาแล้วก็จะมาปลูกเพิ่นเด้อค่ะมื้อนี้ นี่คือบรรยากาศในสวนของพวกเราค่ะ หลังจากฝนตกมาค่ะพี่น้องค่ะ หม้องที่พวกเราปลูกแตงโมค่ะ น้ำไหลทางค่ะพี่น้อง แตงโมนี่ก็ซัดไปกับน้ำเลยค่ะ ก็บ่ฮู้ว่าจะเหลือหลายบ่เนาะค่ะ ก็ยังบ่ได้ย่างเลาะเบิ่งเลย ตอนนี้บ่าวนุเพิ่นก็เป็นผู้ปลูกเด้อค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นจะปลูกเองค่ะ เพิ่นย้านเราปลูกบ่เกิดค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เอามาเสียบกับขุมแตงโมอะค่ะ ที่เราปลูกแตงโมไว้ ต้นแตงโมบางต้นก็ยังบ่ได้ปลงยอดใหญ่เนาะค่ะ ก็ยังเป็นต้นน้อยๆอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างต้นนี้ก็ยังต้นน้อยๆอยู่ แต่บางต้นก็ใหญ่แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บางต้นก็ใหญ่แล้ว อันนี้ก็ยังน้อยอยู่เนาะค่ะ แต่ต้นนี้ก็ใหญ่ละค่ะ มีเห็ดอิหยังบ่ค่ะอยู่นี่ เราก็เลยมาดึงออก ต้นนี้ถ้าผ่านช่วงฝนตกช่วงนี้ไปได้ก็เป็นตาได้กินอยู่ค่ะพี่น้อง บ่าวนุเพิ่นก็เอามาเสียบไว้กับตอไม้นำค่ะ เพิ่นว่าหม้องตอไม้นี่ล่ะค่ะ หญ้าจะเกิดดีค่ะ ก็ปลูกไปให้ทั่วสวนเลยค่ะ เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกค่ะพี่น้อง
ไม่แม่นบ่
ยามมื้อเช้ามาก็ยังฝนตกอยู่เด้ค่ะ
อืม
นี่ก็คือฝนเซาตกแล้วก็เลยได้พากันออกมาปลูกค่ะพี่น้อง นี่ก็คือหม้องที่เป็น อ่า ต้นไม้ค่ะ ที่เพิ่นเผาแล้วมันเป็น อ่า รอยดำๆนี่แหมค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ล่ะค่ะ เพิ่นว่างามเด้อค่ะหม้องนี้ว่าซั้น ปลูกใส่นี่แฮ่งจะงามค่ะ ก็เดี๋ยวเราคงจะมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะ
ตอนนี้มันยังบ่งามดอกอันที่มันฝนตกแบบนี้มันยังบ่งาม
เพิ่นก็จะปลูกไปเรื่อยๆของเพิ่นจนหมดกะคุพู้นล่ะค่ะ
แต่ถ้าว่ามันได้ไอ้วิดฝนนี่เออ
ที่เพิ่นเพาะชำมาเพิ่นเทใส่กะคุมาค่ะ
มันงาม
ส่วนเราก็มีหน้าที่ย่างถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งนี่ล่ะค่ะ ย่างถ่ายคลิปถ่ายหยังให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะ เบิ่งบรรยากาศในสวนของเราไปนำจ้าพี่น้องค่ะ ระหว่างที่ปลูกนี่ก็รู้สึกว่ามีอายฝนลงมาล่ะค่ะ รู้สึกว่าฝนช่วงนี้อยู่นครพนมนี่ดีดีค่ะพี่น้อง มีเพื่อนๆเข้ามาทักอยู่เด้อค่ะว่าอยู่ทางพี้คือฝนดีแท้ บ้านเพื่อนๆเพิ่นอยู่ อ่า ขอนแก่นเนาะค่ะ อยู่ขอนแก่นเพิ่นว่าบ่ตกค่ะพี่น้อง แต่ทางนครพนมสงสัยพายุจะเข้าอีกหรือจั่งใด เราก็บ่รู้คือกันเด้อค่ะ แต่รู้แต่ว่ายามกลางคืนมานี่ฝนตกทุกคืนเลยค่ะ เรื่องยางนี่บ่ต้องห่วงเลยค่ะ บ่ได้กรีดมาหลายมื้อแล้วค่ะ รอฝนหยุดตกพู้นล่ะค่ะ อาชีพหลักเราก็คือสวนยางเนาะค่ะ เราก็รอฝนหยุดตกก่อนตอนนี้ เบิ่งหม้องเราย่างลงไปน่ะค่ะ เหยียบลงไปหลุบลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งดินเนี่ยล่ะค่ะ ถ้าฝนตกลงมาก็เฮ็ดให้ดินอ่อนเนาะค่ะ ระหว่างที่รอบ่าวนุเพิ่นปลูกหญ้า เราก็จะมาเบิ่งผลผลิตในสวนของเราจ้า นี่ก็คือฟักทองจ้า หมากอือนั่นเองจ้า กำลังเป็นลูกใหญ่ค่ะ นี่ก็คือกล้วยค่ะพี่น้อง กล้วยน้ำว้าเด้อค่ะนี่ คือปีแรกเลยค่ะ เอามาปลูกออกลูกให้เราได้กินละจ้าพี่น้อง รอกินลูกสุกอยู่จ้า ดีใจแฮงค่ะ คือปลูกกล้วยปีแรกก็ได้กินเลย ระหว่างนี้บ่าวนุเพิ่นก็ปลูกใกล้เสร็จแล้วล่ะค่ะ นี่ก็คือหญ้าหวานพันธุ์อิสราเอลที่พวกเราเอามาปลูก นี่ก็คือต้นใหญ่เด้อค่ะ ถ้าเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นก็จะเป็นต้นแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ต้นงามๆใบอ่อนๆแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าปลูกหญ้ามื้อนี้ เราก็จะเดินทางกลับแล้วจ้า เมืองทางที่เราย่างไปเด้อค่ะพี่น้องนั่นล่ะค่ะ ฝนตกมาแล้วโอ้ ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวจ้า วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ